สระแก้วลงเกลือใหญ่อ่ะ
ตลาดช่องจอมนะครับ นั่งรถทัวร์
เจ๊ เออลงไปค่อยนี่ก็ได้มั้ง
ลงไปก็ดูไอ้วนนะวนให้ดูหนึ่งรอบก่อนมีมีรถตามแล้ว
อ่ะหนู
เราก็จะเร็วนิดหนึ่ง เสื้อผ้านะ
ฉันมองหาเตา
สกรีนด้วย
อ่ะหนูไม่อิ่มเหรออ่ะหนูไม่อิ่มอ๋อหนูไม่อิ่มยังไม่เอา
สกรีนเสื้อด้วย แล้วก็โอ้นี่ไงผ้าตรงนี้
ดูที่หัวเลยลูก เอาหมูอ้วน
มีปลานิลที่ปลาเนาะ
อันนี้ไงอันนี้ไง
อ๋อตรงนี้เป็นซีเมนต์นี่ผ้า
เอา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  เอา
ผ้าก็อยู่โซนนี้นะ
ประมาณตรงนี้
นี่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 เตานี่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 
ประมาณ แต่ยังไง
เออเราจะไปเอ
รอบรอบเจ้านะบิรอบเจ้าแล้วซื้อเลย แต่แต่
ซื้อเลยก็หาที่จอดรถวะเนาะจะได้ลงซื้อ
แต่ เออเออเออ
ได้มาซื้อบนรถอย่างนี้ไม่ได้
เจ๊จอดแถวนี้ก็ได้แล้วก็เดินมาซอยนี้ดีกว่าซอยนี้ของเยอะดี
มาบอนี่ตัวสีนมนมสีนมแบบนี้
เดินมาซอยนี้ ก็ไปจอดตรงนู้นน่ะ
มีไหมมีที่จอดไหม
โอ้แม่นี่ไงเสื้อกระเหล่งเต็มเลยในร้านเนี้ย
จอดเยอะๆจอดชะลอนะ
เออ
เราจะเข้าไปนู่นนะ
เออนี่ร้านนี้โพโต้ให้นี่กระแกนน่ารักดี
เสื้อกระเล่งนะก็อย่าอย่าบื้นอย่าบื้นนั่นเลย
เออเสือกระเล็งนะเนี่ยเสือกระเล็งนะก็เออ
อ๋อเหรอ
โตนะครับเล่ง
เนี่ยกัน
ตลาดช่องจอมนะนั่งรถหนึ่ง
นิ้ว
ให้ปะจะละเนี่ยแก
เนี่ยนี่เจ๊อ๋อ
เออชอ
เออไปจอดตรงต้นไม้ฝั่งนั้น
อันนั้นอะไรอ่ะ หลังหลัง
ร้านขายขายพวกกล่องส่ง
นี่ตรงที่เขาจอดนี่เขาจอดได้อยู่เด้นี่น่ะ
ก็
เออเนี่ย
ก็จอดได้ครับจอดได้
เออก็จอดเลยจอดตรงนี้เลยมันไม่ไกล
เจ๊ยังเจ๊ไปจอด
จะไปจอดตรงไหน
ที่มันใต้ต้นไม้ดีกว่าเย็นๆอ่ะ
แต่ต้นไม้อันจอดบ่
ค่อยบ่นนาทีนะจอดดาลำหัวก็
ก็ได้ครับจอดได้ชะลอ
อืม
หรือไปก็ที่เดิมก็ได้อันนี้จะชะลอหน้าร้านก็ได้ จะไปดูตรงไหนครับหรือว่าอยากได้ซอยนั้น
ไม่ไม่ ไปข้างในนู้นอ่ะตรงที่จอดรถเยอะๆอ่ะเออ
อ๋อไปจอดที่เดิม
แล้วก็เราก็เดินวนในตรงนั้นอ่ะมันของมันเยอะดีอ่ะ
โอ้มีหมวกมี
โอ้ก่อนไฮนี่
อันนี้ซอยนี้
กูดูไม่ไกลฟังมากระดังจ่ามัน
วันนี้ถุงถุงเท้าล้วนเลย
อีเกิดเหี่ยวเนี้ย
มักกระนังผมอีกมักกระนังไก่
สินค้ากลางป่าเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ไงเปลเพียบเลย
เออเดี๋ยวเลี้ยวขวานี่แหละ
คนรอขาย
อาจบืนนึกเทศนี่สงัดเอา
สงัดเนาะ
อืม
เดิมกูจับเอ้ยไปไหน
ที่เออให้มามาตัดของไกลคุยนักเลยเบียร์เจ้าแล้วไง
เออกูได้ติงแล้วเนาะ
ใช่
เดิมนะคือเนาะ
มันก็ราคาพอ
แต่เสื้อหนักไม่เตรียมเสื้ออันนี้เคยหนึ่งไม่ห้าสิบบาทสมาร์ทเฮ้ยเนาะปัด
อืมแต่เนินน่ะดิ่งเลยเนาะ
ให้ตัวตลาดนัดสวยมาแปดสิบบาทตัวใด
นี่นี่นี่ร้านนี้มั้ยเอ้ยร้านนี้ก็นับที่แม่คุยก็ก่อนแรงก็นับดีกว่า
ๆอืม นี่สวยอยู่
เออนั่นแหละให้กัดเลงเฮ้ยอย่างเอ้นี่ไอ้วุ้นไอ้ฮับกระเลงเด้อ
เออ เจ๊ตั้งใจขับรถก่อนไหมแล้วคุณค่อยถ่ายอ่ะ
ก็นี่ไง
เนี่ยเขาออกมากันเยอะเลยเนี่ย
ตั้งใจขับเลยนะ ก็ต้องชะลอเลยเนาะเขาออกมาแล้วก็ต้องชะลอเลยเนาะ
เนี่ยจอดในเนี่ยเข้าไปจอดในนี้เลย
อ่า อืม มันตรงนี้
เนี่ยซอยนี้ก็ยังไม่เดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยนี้เดี๋ยวเราค่อยซอยนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวลงมาค่อยเดิน
มันร่มด้วยเออมันไม่ร้อน
อืมอืมอืมอากาศเย็นแล้ว
อุ้ยจักรยานเชอรินนะลูก
เออนี่มาจอดไกลแล้วเสียตังค์แน่
เสียตังค์
อืม
เสียตังค์ตัวจักรยานนายเชลินนะ จะจดจันแล้วฟังให้ว่าว่าเสียตังค์แน่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดซอยนี้อันนี้โอ้เสื้อผ้า
ซอยนี้แหละเข้าซอยนี้เจ๊ลองหลุมนะ
ลานจอดรถกว้างขวางอลังการงานสร้าง ก็นี่ไงก็ค่อยๆไปนี่ลานจอดรถเพียบ อยากจอดตรงไหน
จดที่ร่มๆหน่อย
อืม
อันนี้อะไรกระลอยเนี่ยนะ
นี่นี่ตรงรถมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยเนี่ยตรงรถมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยมันใต้ร่มนั่นน่ะ
นี่ก็มีครับ
เออได้ไหมจอดตรงนั้นได้ปะ
อืมเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ไม่ได้
ฮะ
นอน
ได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้เหมือนเขาหลบกันตรงนี้
แน่บน
แม่นี่แอร์นี่จีวันจ้านี่อะเปรงอะหมอนี่
เราจอดขวาง
อือ
เออ
บอก
เดี๋ยวจะบุญว่าเอง
อะไรเล็กไปตีอ้อวะ
บอกเออแต่ให้
เองบุญว่าเองดี
แต่ให้กับแต่ให้เคย
ตรงนี้เป็นลานจอดรถกว้างขวางเลย
เคยเช่าแรงว่ะ
คนเยอะนะครับไม่มีที่จอดรถเลยนะครับคนเยอะมาก
เออเนี่ยแถวเนี้ยร่มๆเนี่ย
เราวนมาหนึ่งรอบแล้วโอ้นี่ไง หม้อไง
เออเดี๋ยวเขามาร้านนี้ เจ๊ดูทางก่อนไหม
ก็ดูอยู่นี่หาที่จอดรถเนี่ย
เนี่ยจอดบนเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้หลุมหนักมากเลยไปทางขวา
ตุ๊ก
โอ้ยบนคันสีดำนั่นนะเข้าได้ป่าวะน่ะมีที่ว่างอยู่
ไปดูก่อนน่าจะได้นะ
ไหนคันสีดำ
หน้ากระบะดำนะ
ทุกคนคุยนะตัวที่โนน
โอ้นี่ มัน มีอันนี้ด้วยนะอะไรเนี่ย
ไม่กรองน่ากินเนี่ย
โอ้
เออนี่ไงร้าน
ของน่ากิน
ผ้าห่มมือสองเออเดี๋ยวเลือกร้านนี้จบเลยก็ได้
อืม
จะได้ไม่ต้องไปจอดข้างหน้า
ไอ้เอามุมไหนดี
มุมนี้นี่นี่ใกล้กระบะขาวนี่โอ้มีรถใช่ป่ะ นู่นไปตัวกระบะดำนั่นน่ะ
อุ้ยนี่ผลไม้
เออ
เจ๊ฉันว่าคุณลงไปถ่ายมันโอเคกว่าที่คุณจะมาถ่ายบนรถ
ใช่เดี๋ยวจะลงไปถ่ายใช่เนี่ยบนรถมันก็ดี มันได้ฟีลว่าโอ้สามารถนั่งรถ
เอา เอาหัวเข้าคันนี้ได้ป่ะ
นั่นไงเจอแล้วครับ ไอติมกะทิสดนะครับ
เรียกเจ๊
ร้อน
แล้วชอบยั่วโมโหไทเชเนา
ไอติม
สนุกถ่ายไว้ตะ
อะไร
นี่นี่นี่
กาจำ
ไอติมกะทิสดไง
นี่ตรงนี้น่ะเข้าได้ไหมนี่
ดี
เออได้ประสงค์
เนี่ยตรงสารตานี่
เออนี่อันนี้เอาหัวเข้าไปเลยเจ๊
ตา เออเอาหัวเข้าไปเลย
มันเป็นพอกอยู่ได้เหรอ
ได้น่าจะได้นะ
ให้เขาไปก่อนเขาร่มลูก
ติดเตอ อย่าว่าติดโคลนตรงนี้นะ
อ่าเรามีที่จอดแล้ว
ตรงนู้นก็ได้นะติดกระบะนั้นก็ได้เออตรงนี้แหละ
เออโคตาเอ้ยก่อนเจ้าจอดรถวันนี้เนอเด้อสงสารก่อนเจ้าไปบึงอย่างงาม
ได้ได้ตรงนี้ได้อยู่
อืม
จอดก่อนเจ้าจะโตของการุณาสั่งทุกป๊อก
คนนะ
อะไรอะไร
เอ้ย
โดนน้ำไหมป้าน่ะเอาไม่โดน
มีร้านอาหารด้วยนะครับตัวนี้เป็น
ป้าลูกป้า
ลานจอดรถ
ป้าพ่อต้องเอารถเข็นชลินลงนะ
อเนกประสงค์ อืม
จ้าโยก
พัดลมสี
ตาจ้าบ้านเท้าปี ป้าป้า
โอ้ถึงแล้วครับตลาดช่องจอมนะครับ ลานจอดรถด้านหลังนะครับ ค่าค่าผ่านด่านค่าที่จอด ค่าพื้นที่ตลาดยี่สิบบาทนะ มา